การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อฉันกลายเป็นยักษ์ สำหรับเรื่องนี้ถูก mix รวมกันจาก สาม หัวข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง ฉันคือเกรซไง สอง ฉันเป็นลูกสาวยากุซ่า และ สาม นางฟ้าแห่งมนต์ดำค่ะ ฉันชื่อเกรซ เป็นลูกสาวของเจ้าพ่อยากุซ่าผู้มีอิทธิพล ชีวิตที่สุขสบายต้องแลกมากับการถูกคุณพ่อตีกรอบให้เสมอ
ยายเกรซจำไว้นะ หนูเป็นลูกสาวพ่อ หนูต้องเป็นที่หนึ่งในทุกเรื่อง แล้วเทอมเนี้ยลูกต้องคว้าที่หนึ่งของฉันมาให้ได้ อย่าให้พ่อต้องเสียหน้า
คุณพ่อคะ คุณพ่อก็รู้ว่าเด็กโรงเรียนนั้นเขาเรียนกันเก่งขนาดไหน หนูพยายามเต็มที่แล้วค่ะ
ถ้าพยายามเต็มที่แล้วมันต้องสำเร็จสิ ไม่ใช่ล้มเหลว ฟังนะเกรซ พยายามให้มากกว่านี้ ให้สมกับเป็นลูกสาวของพ่อ
และแล้วคุณพ่อก็ตีกรอบและใช้ไม้แข็งแบบนี้กับฉันทุกที ท่านไม่รู้หรอกว่าฉันกดดันขนาดไหน เฮ้ย ดูทรงแล้ว ฉันก็คงได้แค่ที่สองที่สามนั่นแหละ ฉันสู้เขาไม่ได้จริงๆนี่นา น่าสนใจดีนี่ จิตใจของเด็กสาวมนุษย์ที่โดนกดดันอย่างรุนแรง ในที่สุดก็พบสักที เด็กคนนี้แหละที่จะเป็นหนูทดลองมนต์ดำของฉัน คุณพ่อคะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ขอเกรซ relax บ้าง เกรซแค่อยากไปร้านคาเฟ่กับเพื่อน
พ่อเคยบอกเกรซแล้วใช่ไหม ว่าไอการเที่ยวเล่นเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์อะไรเลย รู้ไหม เพราะว่าพ่อไม่เคยเที่ยวเล่นไร้สาระ พ่อถึงได้มาอยู่จุดนี้
แต่คุณพ่อไม่เข้าใจ เกรซไม่ได้ไปบ่อยๆ คนเราต้องพักผ่อนบ้างนะคะ
นี่ลำดวน
ค่ะคุณท่าน
เอาตัวยายเกรซไปที่ห้องล็อกกุญแจแล้วเอากุญแจมาให้ฉัน
คุณพ่อ คุณพ่อปล่อยเกรซออกไปเดี๋ยวนี้นะคะ ชีวิตเป็นของเกรซ คุณพ่อไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ <laughs> คุณพ่อใจร้ายที่สุดอะ อย่าให้เกรซออกไปได้นะ คุณพ่อดีแต่ใช้อำนาจจนเคยตัว จริงสิ ถ้าเรามีอำนาจมากกว่าคุณพ่อ คุณพ่อก็คงทำอะไรเราไม่ได้อีก ฉันอยากยิ่งใหญ่ให้มากกว่าคุณพ่อ ร้อยเท่าพันเท่า <laughs> มันต้องแบบนั้นสิ ฉันจะช่วยเธอเอง แม่สาวน้อย
นายท่านครับ เมื่อคืนคุณหนูเกรซหายตัวไปจากคฤหาสน์
ก็รีบออกตามหาสิ
อยากตามหาอยู่ครับท่าน แต่ว่าตอนนี้มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น มียักษ์อาละวาดในเมือง แถมหน้าตาก็เหมือนคุณหนูเกรซ
อะไรกันวะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
หรือว่านายท่านกดดันคุณหนูมากไปครับ
แย่แล้วค่ะชาวเมืองทุกท่าน ตอนนี้มียักษ์ออกอาละวาด ให้ตายเถอะ ดิฉันเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มา ก็เพิ่งเคยเห็นยักษ์ตัวเป็นๆนี่แหละ
<laughs> ตอนเนี้ยใครๆก็ต้องกลัวฉัน อิสระมันดีแบบนี้นี่เอง <laughs> เอาล่ะเกรซ หลังจากที่เธอเครียดมานาน คราวเนี้ยอยากทำอะไรก็ได้ทำ ตอนเนี้ยฉันคือเกรซผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าพ่อฉันอีก <laughs>
เฮ้ยช่วยด้วยพี่แคทบัตเลอร์ ยักษ์มาถล่มสวนสนุก มานี่เจ้ายักษ์ มันต้องเจอไฟของพี่ ว้ายตายแล้วฉันจะไปแจ้งตำรวจ
ตัวเล็กเท่ามดแค่เนี้ย ยังมาปากเก่งกับท่านเกรซอีก ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หากใครอยู่ในพื้นที่บริเวณเสี่ยง ให้ออกจากพื้นที่นั้นโดยไวที่สุด ย้ำ เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ขอให้ชาวเมืองที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ออกจากพื้นที่โดยไวที่สุด
หยุดนะเจ้ายักษ์ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ แกไปไหนไม่รอดแล้ว หยุดอาละวาดซะ
<laughs> ปืนกระบอกแค่เนี้ยก็แค่มดกัดสำหรับฉันแค่นั้นแหละ
ยายเกรซ คุณตำรวจ ผมขอร้อง หยุดยิงก่อนครับ
คุณมาขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ทำไมคะ นั่นคือยักษ์ที่อาละวาดพังเมืองอยู่ตอนนี้
เพราะเธอคือลูกสาวผม ยักษ์ตนนั้นคือลูกสาวผมเอง
อะไรนะครับ ลูกสาวคุณ
ครับ นี่คือยายเกรซ ลูกสาวผม เป็นความผิดของผมเอง เกรซ หยุดเถอะลูก พ่อยอมรับผิดแล้ว พ่อไม่ดีเอง พ่อใจร้ายกับลูก เกรซ พ่อขอให้เกรซของพ่อกลับมา กลับมาเถอะลูก
สเสียงคุณพ่อ ใช่ เราคือเกรซ แล้วนี่เราทำอะไรลงไปน่ะ
เกรซ ได้สติแล้วใช่ไหมลูก พ่อขอโทษ พ่อผิดเอง พ่อจะไม่บังคับลูกอีกแล้ว ขอแค่เกรซ กลับมาเป็นเกรซคนเดิมของพ่อ พ่อขอแค่นั้นลูก พ่อรักลูกนะเกรซ พ่อรักลูก
ฮะคุณพ่อ หนูไม่รู้ตัวเลย หนูขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรลูกเกรซ ไม่เป็นไร คุณตำรวจครับ ทุกอย่างที่เสียหายในเมือง หรือใครที่บาดเจ็บ ผมจะชดใช้ให้เอง
พ่อคะ หนูเกรซค่ะ หนูขอโทษ
มันคือความผิดของพ่อทั้งหมดลูก พ่อหวังดีกับลูกด้วยวิธีที่เข้มงวดเกินไป โดยที่พ่อไม่ทันได้นึกถึงใจลูกเลยว่าลูกจะรู้สึกยังไง
พ่อคะ
ไม่เป็นไรลูกเกรซ ต่อไปนี้ลูกไม่ต้องเครียดแล้ว พ่อจะไม่กดดันลูกอีก
โชคดีนะคะที่คุณพ่อรวยก็เลยซ่อมแซมบ้านให้พวกเขาได้ในเวลารวดเร็วขนาดนี้
ไม่ต้องคิดมากแล้วนะลูกเกรซ ถือว่าแล้วก็แล้วกันไป มันเกิดขึ้นแล้วนี่นา ไปไปโรงเรียนเถอะลูก
เอาล่ะหมดคาบแล้ว คาบหน้า อย่าลืมเอาการบ้านมาส่งครูนะ
ค่ะครู <laughs> น่าเสียดายนะที่ได้สติเร็วไปหน่อย แต่ช่างเถอะมนุษย์ควบคุมสติได้ยากจะตาย ยังมีคนอื่นให้เราได้ทดลองอีกเยอะ <laughs> รู้ไหมคะว่ายักษ์อะไรน่ารักที่สุดก็ยักษ์นะงับยังไงล่ะ แหมเรียกได้ว่าวันนี้มียักษ์มาถล่มเมืองกันเลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะสมาชิกใหม่คะถ้าดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วยนะคะเราจะได้มาอยู่ในเมือง Lovely Sakura ด้วยกันแล้วเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ